ในโลกของการเลี้ยงสุนัขไม่เพียงแต่เรานั้นเห็นพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและก็ซื่อสัตย์เท่านั้น แต่ยังเห็นสุนัขหลายสายพันธุ์ที่มีความสามารถพิเศษในการเล่นกีฬาและกิจกรรมต่างๆ โดยแต่ละสายพันธุ์นั้นก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเกมกีฬาหลากหลายครับ วันนี้เราจะไปพบกับ 4 สายพันธุ์สุนัขยอดนิยมสำหรับเกมกีฬาครับ แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. เยอรมันเชพเพิร์ด เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่นำมาใช้ในการทำงานกับตำรวจและก็ทหารอย่างแพร่หลาย โดยความสามารถในการเรียนรู้คำสั่งที่ซับซ้อนและความทนทานสูง พวกเขายังเหมาะสำหรับกีฬา Schutzhund ซึ่งเป็นการฝึกสุนัขที่ต้องใช้ความแข็งแกร่ง การป้องกัน และการปฏิบัติตามคำสั่ง สุนัขสายพันธุ์นี้ยังสามารถแสดงฝีมือได้ดีครับ ในการแข่งขันกีฬาประเภท Herding และก็ Tracking 2. Golden Retriever Golden Retriever เป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมในการฝึกฝนสำหรับเกมกีฬาหลายประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬา fetch ครับ หรือว่าเกมจับสิ่งของ พวกเขามีความสามารถในการนำสิ่งของกลับมาได้อย่างรวดเร็วและก็แม่นยำ นอกจากนี้ยังโดดเด่นในการแข่งขันกีฬา Dog Diving ซึ่งเป็นกีฬาที่กระโดดลงน้ำเพื่อนำสิ่งของกลับมา 3. Jack Russell Terrier Jack Russell Terrier เป็นสุนัขที่มีขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วยพลังและก็ความกล้าหาญ พวกเขาเป็นที่รู้จักจากความรวดเร็วและก็ทักษะในการกระโดดครับ สายพันธุ์นี้มักถูกนำไปแข่งขันในกีฬา flyball ซึ่งเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันวิ่งและกระโดดข้ามอุปสรรค นอกจากนี้พวกเขายังโดดเด่นในกีฬาฟริสบี้ด้วย ที่ต้องใช้ความเร็วและการจับวัตถุที่แม่นยำ 4. Border Collie Border Collie เป็นสุนัขที่รู้จักกันในฐานะสุนัขที่ฉลาดที่สุดในโลก นอกจากความฉลาดแล้วยังมีความรวดเร็วและก็พลังงานไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขามักจะรับการฝึกฝนเพื่อการทำงานในการต้อนแกะ และมักจะประสบความสำเร็จในกีฬา Agility กีฬาที่ต้องมีความคล่องตัวสูง การแข่งขันต้อนสัตว์ และเกมที่ต้องใช้ทักษะทางปัญญา คอลลี่นั่นคือ number one นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ